ค่ะสวัสดีค่ะค่ะตรงนี้พี่ชื่อพี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊กเนาะพี่ตุ๊กอะค่ะอยากให้เล่านิดนึงเนาะว่าพี่ตุ๊กนะคะป่วยเป็นอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ก็มีการรักษากับหมอที่ทำคีโม8รอบฉายแสง30แต่ยังไม่ถึง2ปีมะเร็งก็ลามลงลำไส้แล้วก็กระดูกค่ะ แล้วก็อีกหลายๆโรคอีก12โรคในตัวเองที่เป็นตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
แล้ว ในส่วนของตรงเนี้ยอยากให้พี่อะค่ะช่วยแนะนำนิดนึงเนาะว่าอาการนะคะ
ค่ะ
มันเป็นยังไงถึงรู้สึกว่ามันที่สุดแล้วอะค่ะถึงไปพบแพทย์อะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะคำเจอก้อน
อืม
เพราะว่าหมอบอกว่าส่วนมากจะมีส่วนน้อยน้อยมากที่จะคำเจอเอง แต่พี่เป็นเคสตัวอย่างที่ว่าคำเจอเอง ตั้งแต่ก้อนเล็กๆมันก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ คือ สังเกตดูตัวเองตอนเย็นเป็นไข้แล้วก็ ต้องกินพาราทุกวันอะวันละ 3-4 เม็ดทุกวัน
อืม
แล้วก็ผมก็เริ่มร่วงแล้วน้ำหนักเริ่มลด
อ๋อ
เราก็ไปหาหมอหมอก็วินิจฉัยออกมาว่าคุณเป็นมะเร็งเต้านม
อ๋อค่ะแล้วตรงเนี้ยค่ะ
แน่นอน
คุณหมอเนี่ยค่ะให้ทางรักษาค่ะยังไงบ้างคะพี่
รักษาคือ ผ่าก้อนเนื้อออก
อืม
ได้ 1.3 เซนแต่ในเป็นระยะที่3
อ๋อ
ก็ได้ทำคีโม8รอบฉายแสง30ค่ะ
แล้วในส่วนตรงเนี้ยมีอาการแพ้คีโมหรืออะไรบ้างไหมคะพี่
ก็แพ้นะเล็บจะดำผมร่วงเมนที่เคยมาก็ไม่มาจนทุกวันนี้
อืม
แล้วก็เป็น คือ ฝ่าเท้าจะเป็นลายเหมือนตุ๊กแกเลย
อืม อืม
คือการแพ้เคมีอะค่ะ
อ่าค่ะแล้วตรงเนี้ยค่ะตอนนี้เนี่ยพี่ตุ๊กได้มาเจอตัวเซนิตินนะคะ
ที่ ค่ะ
อยากให้พี่ตุ๊กอะค่ะพูดถึงตัวเซนิตินนิดนึงว่าทานอะไรยังไงแล้วอาการเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ทานไป2ชุดค่ะ แล้ววันที่มันทานไป2ตอนนี้ทานไปได้2ชุดกว่าถึง3ชุด แต่ตอนทานใหม่ๆนะคือทานได้ระยะหนึ่งมันรู้สึกว่าเราอ่ะเหมือนมีแรงเวลาเดินขึ้นบันไดเหมือนมันไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนนะคะค่ะ
อืม อืม จากระยะที่เท่าไหร่คะพี่ตุ๊ก
ระยะ3ค่ะ
ระยะ3เนาะ
ค่ะ
ปัจจุบัน ทานแล้วคือดีขึ้นอะไรยังไงบ้างพี่
ค่ะ ค่ะ ปัจจุบัน ไปตรวจครั้งล่าสุดวันที่ 16 มกราที่สระบุรีก็ไม่มีเชื้อมะเร็งในร่างกายแล้วค่ะแล้วก็
ใช้ระยะเวลานานไหมคะกี่เดือนคะพี่ในการทาน
ประมาณ3เดือนค่ะ
3 เดือน
ค่ะ
อ่าแล้วตรงเนี้ยค่ะอยากให้พี่ตุ๊กอะค่ะ ฝากอะไรนิดนึงเนาะ
ค่ะ
อ่า
ก็อยากฝากให้ทุกคนที่มีญาติมีพี่น้องหรือว่าเคสต่างๆที่เป็นมะเร็งเต้านมอ่ะให้หันมาดูแลตัวเองในอาหารเสริมเซอร์นิตินค่ะ เพราะว่าอาหารเสริมเซอร์นิตินไม่ใช่อาหารเสริมทั่วไป มันเป็นอาหารเสริมที่บำบัดเซลล์ดูแล ส่วนต่างๆของร่างกายของคนเราให้ดีขึ้นเหมือนสร้างเซลล์ใหม่ให้เรา ดีขึ้นมากๆค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ